ปากกะตะกับพี่น้องนักนอนอยู่เนาะ อืม ระวังตกเลย <laughs> ไอ้ <laughs> นี่ สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สุคนเนาะอยู่ที่อ่า บ้านอาจสะพังพี่น้องเอ้ยกะมาพบมาพ้อกับช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเนาะกะอ่าในตอนนี้บ่าวยาวเดินทางมา บ่ามาซื้อกับข้าวกับน้ำกับทางบอดี้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอดีมาแล้วกะ อ่ามี อ่าไทบ้านบ้านหนึ่งพี่น้องเพิ่นได้แนะนำ มาหาทาง อ้ายคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย หรือว่าลุงก็ได้เนาะ หรือว่าน้าบ่าวก็ได้พี่น้องเพิ่นก็ค่อนข้างที่อายุหลายแล้วล่ะก็ที่ไปที่มาของเพิ่นก็อยู่ตัวคนเดียว ล่ะอยู่อาศัยตัวคนเดียวบ่มีลูกมีหลานบ่มีอ้ายน้อง ว่าซั่นเนาะพี่น้องก็ขอเข้า ในบ้านในเมืองเพิ่นกินไปมามื้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้าจังใดก็ไปถามรายละเอียดจากอ่าผู้ที่เพิ่นแนะนำมาก่อนพี่น้องว่าที่ไปที่มาเป็นมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะก็ ไปสัมภาษณ์เบิ่งว่าสิคือเพิ่นว่าอยู่บ่เนาะพี่น้องเอาจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีอ้ายสบายดี
จากสมาธิ
โดยอ๋อ อันนี้ คนอันทั้งบ้านไหนนะอ้าย อันเรานะ
อันใด
เฮือนนี่บ่หลังนี่บ่
แม่น เห็นเพิ่นเองแหละนี่
อ๋อ อ้าวขออนุญาตอีกไหมนะ โอ้ยเนาะโดยโดยอยากมืดพี่น้องเอ้ยอ้ายมาทางนี้ก็ได้ อ้ายมาทางนี้นะ อยากมืดเนาะโดย <laughs> อ่าอันนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียว
เจ้านี่เป็นคนบ้านนี้บ่
แม่นคนบ้านนี่แหละครับ
เราเด้
แล้วคนบ้านนี่แหละคนหนองสะพังนี่แหละ
อันนี้อ่านักที่สุดในหมู่บ้านแล้วบ่นี่นะ
อันใด
อันที่ที่ว่าเพิ่นลำบากนี่
แต่ดนใด
อ๋อแบบ
แต่ดนบัดไปได้เพิ่นก็ได้ผัดไปบ่ได้ก็บ่ได้ คันไปก็หาอยู่หากิน
เราบ่ได้มีลูกมีหลานมีเต้าบ่
บ่บ่มีไผเบิด อยู่ผู้เดียว
ลูกเมียเด้ซะ
ลูกเมียก็บ่มี
บ่ได้มีเลย
แต่ก่อนเอากันแล้วก็ปาปาแล้วก็ตาย
ลูกก็บ่มีเลย
ลูกก็บ่มี
อ๋อ โดยโดย อันนี้เราอยู่ที่ของไผซะนี่นะ
อยู่ที่ของเพิ่นเองแต่ข้าวพ่อข้าวแม่แหละ
อ๋อ
แล้วก็พ่อแม่ก็ตายอ้ายน้องก็หนีจากจักไปทางใดบ่จัก ไปทางใดก็
เฮือนซานก็ของของเราเองนี่บ่
ก็เพิ่นแต่ข้าวเพิ่นพ่อเพิ่นแม่เพิ่นพุ่นแหละ
อ๋อโดยค้ำไว้เนาะ
อยู่แต่พุ่นแหละมา แม่น
จะสิลงมื้อใด
คำใบยามันหัก
พากระตะนี่ก็ป๊า
เออชอบหมดแล้ว
ด จักว่ารุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้จักเคยปีเลยเนาะ
เรานี่ประมาณจักปีอะเราเนี่ย
ประมาณห้าสิบ ได้ละห้าสิบนี่
อืม
ห้าสิบนี่ได้แหละ
โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยแล้วอยู่นี่มา บ่มีไผมาเบิ่งมาเหลียวมาแลเลยบ่
บ่เพิ่นก็อยู่แบบนี้แหละได้ก็กินบ่ได้ก็แล้วเถื่อก็ไทบ้านก็ให้อยู่มันบ่ให้ก็ให้อยู่
โอ้บัดให้หน้าตะกร้าได้ใช่
ผู้ปอย ให้หน้าตะกร้าก็บ่มีมีแต่เท่านี้แหละ
อ๋อมีอันเหยาะนี่เนาะเรานี่เนาะ
แม่นเองทอแต่นี่แหละทอแต่แนมเห็นนี่แหละ
อ๋อ มน้ำในพื้นที่ภาคก็บ่ได้มีด้วย
บ่มีน้ำก็ต้มกินตรงเอาน้ำพ่นต้มกิน
อ๋อ อ่าๆๆโดย
น้ำมันก็บ่มีหยังบ่มีคันสิซื้อเพิ่นสิบ่มีเงินติ
อืม บ่ได้เราก็บ่ได้ไปหาทางใดเนาะ
ฮึอยู่แต่ในเฮือนแหละหาก็หากินนั่นแหละ
อ่ากินแต่หน่อไม้ว่าซะ
เออไปเฮ็ดคือหมู่ผัดไปบ่ได้ติเพิ่นเป็นจะเป็นอัมพาตผัดจะเป็นแล้วก็เป็น
อ๋อป่วยพร้อม
ป่วยพร้อมผัดไปเทื่อก็อยากล้มก็ล้มได้เพิ่นได้ผัดอยากเป็นก็เป็นคันบ่เป็นก็คือแบบนี้แหละ
อ๋อ โอ
อยู่อยู่ผู้เดียว
้ โดยโดย อ๋อแบบ คนบ่อันบ่แข็งแรงพร้อมเนาะ
คนบ่แข็งแรง
คนลอย
คนคนอ่อนแอ
อ๋อ
เอ้ย เนาะฮะก็
อยู่นำบ้านนำเมืองนี่สิตัวใจเนาะ
เออก็อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นนี่แหละไทบ้านมีกับเขาปอนเขากับผู้เขาให้เขาก็ให้อยู่
อืมให้ก็สิให้พอส่ำใดเนาะในบ้าน
เออให้ก็ให้ซ้ำพอได้กินเล็กๆน้อยๆหั่นแหละ
ซ้ำ โดยอันนี้คือว่าหนักที่สุดในหมู่บ้านแล้วเนาะแบบว่า
แม่นักที่สุดเลยนี่ว่านักที่สุดแหละ
จนที่สุดนะ อนาถากว่าหมู่แม่นบ่
เอออาถาก็หมู่หมด
หาอะไรญาติพ่อ
อ๋อ
เฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้เด้เพิ่นก็อยู่แต่ได้แบบนี้แหละ
อ๋อโดยโดย
มีก็กินไปพอวัน
บ่ได้แนะนำมาแล้วเฮาก็มีอยู่ดอกคนมาถามเฮาบ่ได้แนะนำมา
อื
เพราะว่ามันก็เข้ามาเลิกเนาะ
ม โดย
เฮาก็เลยบ่กล้าแนะนำมารุ่นก่อนเฮาอยากบอกแล้วก็โอ้ยเพิ่นคือสิเข้ามายากก็ฝนตกแฮงเด้
โอ้ โดยโดย
ฝนตกหักขนาดเฮาพาไปหาหมอโมก็ยังลุยน้ำไป
โดย
ไปเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้เนาะ
หากเบิ่งครอบครัวเบิ่งเรือนชานเลาแต่ก่อนแต่กี้ก็พออยู่พอกินอยู่เนาะเบิ่งนี่
ก็แต่ใดมาแบบนี้นะ แต่ใดมา
อ๋อ เรือนเลาเฮ็ดเองบ่คือแต่พ่อแต่แม่
แต่พ่อแต่แม่เลย
อ๋อพ่อแม่น่ะไปเบิดแล้วเนาะ
แต่พ่อแต่แม่ เออแต่พ่อพ่อแม่ตายแต่รุ่นเลย
บ่เป็นนั่น
ก็อยู่ไปแบบนี้แหละ
เลานี่อัน บ่เลอะเลือนหยังบ่จำได้เบิดบ่
บ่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 
อื ม อ้ายน้องเพิ่นเดะจะพอรู้อยู่บ่
อ้ายน้องอยู่กรุงเทพฯจักอยู่แถวใดบ่ฮู้
เฮ้ย
จัก
บ่แม่น
จักตายจักยังบ่ฮู้เออ
สามสามสิบปี
บ่ต้องบ่ถึงกันเนาะอ้ายน้องนี่
เออสามสามสี่สิบปีติดต่อกันบ่ได้นะเนี่ยใด
ทางนี้ก็ว่าทางนี้
อืม
อันเพิ่นทางนั้นก็ว่าทางนี้เสียแล้วบ่จักเนาะบัดทางนี้ก็ว่า
เออ
จังว่าเออญาติอยู่
ทางนั้นเสียคือกันบ่จัก
ยันเป็นแบบนั้นล่ะ
เจ้าเห็นข่อยข่อยบ่เห็นเจ้าเด้ติดต่อหากันบ่ได้ทางนี้บ่มีโทรศัพท์บาดนี้
อื ม
บอกโก
เออ
เขาไปตั้งแต่ข้าวบ่มีโทรศัพท์
เออแม่นแหละเออ
ไปแล้วจักตายจักยังเนาะ
เขาก็บ่มาใกล้บ้านแต่รุ่นๆเลย
ก็ติดต่อ เฮาอันเฮาคิดคิดเนี่ยนะเฮายันตาย
เออ สามสิบปีได้แหละสามสิบปีได้แหละ ชุมพลบ่มาใกล้บ้านเออจะว่าบ่ว่าอย่างซ่านะ
กลัวแล้ว อีดวงก็จนใหญ่เลย
อย่างซ่านี่ประมาณสามสิบปีว่าอย่างซ่า
เอออีดวงจนใหญ่อีอัน
อืมแก่กลัวเลยบัดนี้ลูกหลานเพิ่นก็เอาผัวเอาเมียหมดเลยเนาะได้ลูกได้เต้าหมดเลย
เออโดย สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย
เออ
ก็สิเข้าไปเบิ่งตัวจริงนำกัน
เพิ่นเอาเมียก็เมียตายป้าเพิ่นกันป้ากันแล้วก็ตาย
โอ้ป้าป้าเมียมาจักปีแล้วจ้ะป้าเมียนี่
สิบปลายปีแล้วจังหาก็มาตายเนาะ
อืม อืม
ลูกนี่บ่ได้มีนำกันจักคนแม่นบ่
บ่
เอาเมียผู้
เอาก็เอาแม่ห้ามาคือแม่หม้ายเอาเมียก็เออผู้เฒ่า
อ๋อ
เฮ็ดได้สิได้ลูกเอาผู้เฒ่า
เติบ อืม
ก็คือทั้งนั้นก็อีต้นทั้งนี้ทั้งนี้ ไปไสบ่ได้ก็มาก็เอา ทั้งนั้นเพิ่นเป็นรอย
โอ้ยเนาะ
ตายจากกันหมดนี้
มา สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวจริงนำกันเนาะ
แม่นๆ
โดยโดยโดยอ้าวเดี๋ยวเราสิเข้าไปทักทายเลาก่อนซะเนาะ
เออเออเข้าไปเบิ่งตัวจริงก็ได้
ไปเบิ่งสภาพตัวจริงนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยโดย ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ยาว เลาะเบิ่งรอบๆเรือนชานก่อนเนาะอ่า ปาด ก็หนักหน่วงอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะ
อืม นักแพงแหล้วนัก
จนค่ำ
มึงแน่เฮือนก็ค้ำไว้น่ะคือเห็นนี่แหละนี่
ไม่
ค้ำไว้หมดเลยผู้พาก็ซ่อนหมดเลยเด้
อื
เออ
ม
ค้ำไว้อยู่ผู้
ใหญ่น่ะมันใหญ่อยู่พี่น้องเรือนน่ะบ่แม่นน้อยปานใดดอก แต่คือเว้าหั้นนะ มัน
ค้ำไว้หมดเลยผู้พาเฮือนเพิ่น
อ๋อใดนี่มันมีน้ำใด
ได้ของเขาได้เฮือนหลังนี้
แต่มาเจาะอยู่เรือนเรา
แต่กี้แหละเอากับชุบเพิ่นแล้วเพิ่นขอเจาะ
ตะกี้เพิ่นน่ะบ่
แม่น
อันนี้บ่เรือนเมียเราจะบ่น่ะ
เพิ่นเมียเพิ่นแต่เพิ่นตายปลาแล้วแต่โดนแล้ว
โอ้
แต่เพิ่นเจาะแล้วก็ปลานี่เลยนะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย มึงนี่เนาะ จน สิว่าจั่งใด นี่แหละพี่น้องเอ้ยจนแหลมลงไปเบิดเลยปวกจนกัดไปเบิดแล้วนะ โอ้ผ้ากระตาดกะ ผ้ากระตาดกับพี่น้องนักนอนอยู่เนาะ อืม ระวังตกเลย <laughs> ไอ้
โอ้ปากมันข้ามหัวคันไดนี่
<laughs> นี่
พี่น้องไงโอ้
ปล่อยนั่นได้เบิ่ง พี่น้องไปเบิ่งเขาขอลงก่อนเด้อ มาพี่น้องเดี๋ยวบ่ยาวขึ้นไปเบิ่งกันขึ้นไปเบิ่งน้ำได้ได้บ่
ได้
เคยขึ้นอยู่บ่
ไป เคยจะพาเคย
<laughs> ค่อยๆเด้
เออเออ
ไม่ยังอันนี้ไม่กรุงบ่นี่
แต่ว่าไปพงเอาอีกพงวันหนึ่งเฮ้ย
โอ้
ไปพี่ก่อน
อนุญาตขึ้นเด้อ
คนมาอีกนี่
ปา
ไปเป็นมาซอยโต
หนักหน่วงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มีหยังคือเป็นไอ้เติดอยู่แท้นี่ อุ้ย ปอสบายดีสบายดี โอ้ เราก็คือสิ อายุนี่ก็คือสิเติบหนึงอะเนาะขออนุญาตเอิ้นลุงก็แล้วกันเนาะ คือสิประมาณนั้นน่ะเนาะ
แม่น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 
เฮาเพราะว่าเฮาซาวปลายกว่านึง
เออแต่ข่อยห้าสิบปีเพิ่นยังเป็นอ้ายข่อยเลยเด้
อ่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นจังได
อืม
เบิ่งบ่เบิ่งก็เบิ่งได้บ่เป็นหยังย่างย่างเออเข้าใน
บ่ แต่ยันฮักเนาะ
อืม
เออย่างตัวนี้แหละเข้ามาข้างในพี่ก็ได้
โดย
เข้ามาข้างใน อันนี้อันนี้โอ้ย
โอ้โทษเด้อโทษเด้อ
อันนี้ข้างผ้านี่บ่นั่นต้องเอานะ
เออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่าอยู่ผู้เดียว ใช่นี่ ว้าวมีหัดศิลปินผู้ใดนี่
นี่อันนี้
ของเจ้าบ่ลีดนะ
โอ้ย
กีตาร์นะ
โดย
ลีดกีตาร์เป็นอยู่บ่
เป็นก็จังซั่นแหละเป็นกะลิ่นไปจังซั่นแหละ
เฮ็ดไปจังซั่นแหละ
พอได้อยู่จักบ่ อ๋อ ยังมียังมีหัวใจศิลปินอยู่ไดเราก็ได้ เข้าบ่นี่นะ
โดยวันนั้นอันนี้เครื่องอันนี้ชง
เอ้า
เครื่องอันนี้ที่เขาเขา
อ๋อ หนักอยู่เด้นี่เนาะ บ่เป็นเติดอยู่คือจัง บ่มีคนอยู่นี่
บ่นอนจักอยู่ไสเนาะ
อืมบ่นอนจักอยู่ไส นอนไปเลยบ่สิ
นอนนอนไปเลย
พี่เรานอนอยู่พี่เนาะเรานอนอยู่พี่ แต่ฝนตกลงมาได้แสอันลงมันบ่ได้อัน
ฝนตกบ่ฝนตกอ่ะ ฝนตกอยู่หั่นนะก็บ่ฮอดฝนตก
มันล้มหรือบ่อยากให้อยู่ปานใดเด้อเฮา
ว่าลมๆนี้แล้วก่อน
ก็ทีนี้ไม่ใช่ลมกับลมกัน
อยู่
จะเป็นเนาะ
จนมันเศร้าก่อนแล้วเนาะบ่ไหวเด้พี่สิ เป็น มันเลิกอันนี้มันตั้งมันเลิกออกไปเบิดบ่หรือว่า อ่าหรือว่าตั้งม่างออกหลังคาตัวนี้
เอามากมากออกแล้ว
อ๋อ จักปีไอ้ผาตะกระดาษนี่ อย่าว่าแต่พ่อแต่แม่คือสิบ่แม่นแล้วตัวนี้เนาะ
บ่แต่นี่นะ
ผู้หมองเราไปต้มก็ แต่เราย่างเราก็ยังค้านไปนะพี่น้องเอ้ยยันล่มเด้
บ่เว้าเด้ ปล่อยไปนี่บ่เว้าลุบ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 แล้ว
ยันบวลง
โยมนะ
เนาะ <laughs> เออจะซื้ออย่างนะจะซื้ออย่างลุง ฮะ
คือสื่อพง
ซื้อไอ้พง
เลย
โอ้ซื้อลุงพงเนาะ อืมนี่นะพี่น้องเอ้ย ดุนไม้ปูจนแบบซึกรอไปคักเยอะๆนี่ อายุนี่บ่ต่ำกว่าสามสี่ห้าสิบคือเราเว้าดีได้นี่นะ ไม่เนี่ยเหมือนมันสิดอกได้ง่ายๆได้เนาะ
แม่น
อันนี้
ก็ว่าสี่สิบปีบ่ต่ำนะเฮือนหลังนี้
อันนี้มันถึกน้ำถึกใน
แล้ว
ถ้าว่าเกณฑ์มันจักมีหรือบ่ถ้าว่าอันพันเบิ่งนี่ยันดอกบ่ได้ เออ ต้มหน่อไม้ กินกับหยังบัดนี้
แก้วแล้ว แก้วมันแล้วบ่ทันได้อันนั้นซ้ำอันนั้น ต้มน้ำกินซะก่อน
อ๋ออันนี้บ่เจียวแล้วนะ
แม่น
<laughs> ตำมื้อใดนี่นะ
มื้อเช้านี่แล้ว
ป๊าดเถอะ พอดี สิคุยก็บ่ได้นะจ้ำบ่ดีพี่น้องเอ้ย จ้ำเฮงก็บ่ได้ยันเบิด อืม ทางในพี่ยังพอได้อยู่เนาะ ทางนอกตีสึกดอกเฮงดีพี่น้องเอ้ย เข้าเจนั่นก็ค้ำเจนี่ก็ค้ำบ่ จักหัวบ่หัวพี่น้องเอ้ยมึงนี่ มองนี่นะ อืม โหดเกินอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อันนั้นที่ต้มยังจ้ะ
บ่ ต้มน้ำกินตัวนี้
อ๋อกินกระต้มบ่
นี่แหละต้มน้ำมันต้มกินแต่น้ำ
อ๋อ
น้ำได้น้ำแล้วก็ ต้มบ่ต้มบ่ได้
โดยโดย อืมบ่ดีขึ้นมากินอีกจะย้านเด้ เนาะพี่น้องเอ้ย จักปีแล้วจะอยู่นี่เนี่ย
หลายปีเลยผมบ่จื้อกันเลยข่อยก็ได้เออหลายปีละจักปีแล้ว
อ่า สุขภาพร่างกายก็อ่อนๆแอดๆบ่
แม่นแม่น
บ่ได้มีหยังเลยตัวนี้พี่น้องเป็นเออเติดอยู่นี่ ข้าวน้ำจำปาครับเพิ่นสิไปรับจ้างนำชาวบ้านก็มันบ่ได้บ่
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้เนาะ
ไปบ่ได้
อืม
หมัดหนึ่งก็จักนำได้หรือบ่
เป็นเป็นหยังเป็นรอยบ่ล่ะบ่เจ้าอัมพาต
เราอยากเป็นลอยอยากเป็นเปี้ยเป็นหยังบัดเราอยากเป็นก็เป็นคันเราบ่เป็นกับเราอยากปกติได้ได้ได้ก็ชั้นไหนชั้นหนึ่งนี่นะเราไปก็
บ่มี บ่มีเหือมีแรงว่าซั่นซะ
เฮ้อคนบ่มีเหือมีแฮง ข่อยเห็นเพิ่นหาพื้นหาหยังมายังเช้าเมื่อยมาสุดทาง
เออ
เช้าเมื่อยเช้าหยังมา
เจ้านี่แม่นได้เป็นพี่น้องกันอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ้านเดียวกันแล้วก็รู้จักกับเพิ่นนี่แหละ
คนในบ้านเนาะ
แม่นแถวหมู่บ้านก็เลยรู้จักกัน
คนในบ้านพี่น้องเอ้ยก็ดูแลกันไป
จะว่าเออแนะนำให้เจ้ามาเบิ่งกันหั่นนะ
โดยเนี่ยสินำเป็นสะพานบุญอีกรอบแล้วก็ได้
เออเฮือนก็แบบนี้ก็คือเห็นนี่แหละนี่เฮือนก็หลังคาก็มีนี่
เออ เบิ่งตัวจริงนำกันโลดเนาะ
เออ
บ่เว้าหยังหลายนะพี่น้องเอ้ยให้
เออหลังคามีผาเฮือนก็ซอดหมดแล้วนี่
บ่เว้าหยังหลายนะแบบว่าบ่เราว่าแบบให้ภาพมันบรรยายเอาโลดนะ
เออ เออ
แบบใดก็ เบิดแหละพี่น้องเอ้ยเบิดคำบรรยายเด้อ
ข้าวกินก็บ่มีเพิ่นก็จะสิเอานำเดือก็ไทบ้านให้เพิ่นเพิ่นก็ได้กินไทบ้านบ่ให้ก็บ่ได้กินเพิ่นก็
เออ
อยู่ผู้เดียว จักสิว่าได้ใด
โดย
มื้อใดก็กินแต่หน่อไม้เพิ่นกินหน่อไม้มันจะเข้าสิบมื้อแล้วบ่ ต้มหน่อไม้กินเพิ่น
อืมก็เลาะไปเลาะมาเบิ่งบ่เห็น
เรื่องเทื่อก็ข่อยเอางัวมาเลี้ยงเห็นเพิ่น
อื
ก็ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ม อยู่แบบซี้เนาะก็แล้วก็เก๊ก
เอออยู่นี่บ่ไปไสได้นั่งแต่อยู่เฮือนนี่แหละ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วหมู่ก็ไปบ่ได้เพิ่นก็
อ่าบ่อยากลองไปนั่งอยู่ร่มจะตอกตารางนี่บ่บ่ร้อนบ่อบอ้าวบ่อยู่ผู้เดียว
คนก็เออ
นี่แหละ
เพราะเราเฮ็ดจะได้ไผก็บ่มีพัดลมก็บ่มีแล้วบ่มีหยังหมด นี่
ใส่
อ่า อันต้มน้ำกินน่ะเนาะ
เออต้มน้ำกินตรงฝนตกแล้วก็เพิ่นตรงมาต้มเอานี่
เออโดย
ซื้อน้ำซื้อหยังก็เพิ่นบ่มีเงินแล้วแต่เงินสิซื้อข้าวกินเพิ่นยังบ่มี
ฝนตกไปแน่ตกน้ำต้มกิน
เออ
โหดเด้เนาะ แล้วบ่เสื้อผ้าแล้วใส่บ่ตัวนั้นน่ะ
แม่นเออแม่นแล้วนี่เสื้อผ้าเพิ่นแล้วนี่
เสื้อผ้าก็ไทบ้านไทเมืองหยิบยื่นให้ซื่อนั้นนี่บ่
เออ ผู้ ผู้ใดเพิ่นอันนั้นเพิ่นเขาก็ให้เพิ่นอยู่
โดยโดย คำว่าฝนบ่ตกเด้อสิไปเอาน้ำใช้มากินนี่นะ
หาขอกินน้ำมันนี่แหละเออ
เอาน้ำบาดาลมาต้มบ่
เออน้ำมาดาน
น้ำเพิ่นนี่แหละ
ขอมเขาเจ้า
อื
มันเขาบอกเจ้าแหละ
ม
มันก็ขอเอา
เอาเรื่องสีเหลืองนี่ละ
ก็พอได้กิน
โดยเริ่มเริ่มอันเป็นคนบ้านบ้านเกิดบางน้อยเป็นบ้านนี่เลยบ่อันดู
โดยบ้านนี้เลย
อันแบบว่าไอ้น้องเจ้าได้ไอ้น้องเจ้าน่ะ
ไอ้น้องบ่
โดย
ไอ้น้อง อยู่ไกลไอ้น้องก็ได้ จักอยู่ไสได้อยู่คอกไผครัว
โอ
ติดต่อพัวพันหากัน้ก็บ่ได้
บ่ได้บ่มีหยัง
เออ
ชื่อชื่อหยัง บางเทื่อเพิ่นเห็นเนาะ
เออ
บางเทื่อเพิ่นเห็นเพิ่นติดต่อมาก็ได้ จำ
บอกเพิ่นชื่อเจ้าชื่อจะได้
จำได้อยู่บ่ ชื่อชื่อเจ้าแล้วก็ชื่อไอ้น้องนะ
ไอ้น้องก็
โดย
ไอ้น้องกับผู้ใดมีแต่ มีแต่มาลงแล้วน้องก็มีแต่ลงมาเท่านี้เท่านั้นแหละผู้น้องผู้ติดผู้ติดข่อยก็ได้
สองคนบ่เจ้าน่ะ
โดย
ไอ้น้องสองคน
โดย
อ๋อ อันที่ว่าไปกรุงเทพอันบ่
ไปกรุงเทพแม่นแม่นแล้วบอก แม่นได้บอกแม่นแล้ว
บ่ได้เห็นกันจักปีแล้วบ่ได้เห็นกัน
หลายปีแล้ว
ฮอดบ่สิบสามปีหรือว่ากลัว
ว่า
บ่กลัว
กลัวอีก
กลัว ระดับสามปีสามสิบปีขึ้นเมื่อ
อื
เพราะว่าสามสิบปีขึ้นเมื่อ
ม
แต่ก็ฮู้จักเพิ่นไปนี่
อืมโดยโดย
ติดต่อหาพัวพันกันก็บ่ได้ของเราบ่มีโทรศัพท์เด้ สิติดต่อนำไผ
อ๋อ แต่กี้เพิ่นไปใหม่แรกก็ติดต่อหากันได้อยู่บ่
ก็สิได้อยู่หั่นแหละแนวใดก็เข้าเข้าใจตัวนี้เนี่ยมันร่นแล้วก็แล้วแหละ
อ๋อ
เพิ่นก็เอาลูกเอาเมียมาแล้วแล้วก็บ่จักเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวแล้วนี่ มีกินแล้วก็กินบ่มีแล้วก็แล้วแหละ ข้าวน้ำทำป้าก็ ไทบ้านไทเมืองแล้วให้เพิ่นทำบ่ให้ก็บ่ได้กินเพิ่นก็จะสิเฮ็ดจะได้
โดย
อีต้นเพิ่น
จ้าจ้าจ้า พุดเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำในเพิ่นเนาะ อ่า ผักกระต่ายก็ไปเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
ฝนตกหนึ่งหนึ่งเข้าบ่ได้นี่ มันเชาะเด้
โดยแต่เพิ่นบ่ตกก็ยังเสียวอยู่ย่างมานี่เนาะ
เออ
เออ เป็นรอยเนาะเจ้าเนาะ
โดย
เป็นรอยแต่ละมื้อนี่ไปหาแต่หน่อไม้
ฮะ
ไปหาหน่อไม้แหละ
ไกลอยู่บ่ไปนะ
เออพุ่นแหละป่าดงพุ่นแหละใกล้เออ
ไกลแล้วพูดแล้ว สนหน่อยสนแน่พูดแล้ว
อื
สองสามลักพุ่นแหละ
ม ไปนำซะเมื่อยได้นำแน่เนาะ
เสมอไปน้ำ
บัดสิหามาพอขายได้บ่ได้บ่
ฮะ
พอได้แต่กินติ
พอได้แต่กินนี่แหละ
บ่ได้แต่กินนี่แหละขายก็จังซั่นแหละถือกันเนาะไปสิเออเนี่ยเอากันอันนั้น
ขอได้หักได้หา
ห่วย <laughs> นวดนวดลงไป ตกใจเนาะเออโดย พี่น้องเอ้ยป๊อด หยุดหยุดไป ปลงบ่บัดนี้
เอาอย่างทางไม้ก่อนไป
อ๋อจะใส่หางไม้นำบ่ หักไม้อันตัวนี้ดียังตัวนี้
ดีจังเลยดีแล้ว
เพราะหรือว่าใส่เพราะมันมีกลิ่นซื่อๆบ่
โดย แต่คนนี้กินนี่อายซื่อนี่แหละ
เออ
เพิ่นว่าถ้าราคาส่ำนี้ก็พอพอพอเอาอยู่หั้นนะแต่มันบ่มีตำหนิแนวใด
เออหดหู่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเราก็เลย หนักหน่วงอยู่
ก็ได้คันนั้นแล้ว
อ่า
นะนะไป
มื้อนี้ก็กินแล้วเนาะข้าวนี่ก็
กินแล้ว
ยังเดือนคาบคาบเที่ยงบัดนี้
ตอนแรกแล้ว
ตอนแรกกันเอามาอีก
โดย
อืมเอาไม้บงพี่น้องเอ้ย
ขอขอเก็บไม้มันแน่แล้วก็รายละเอียดว่ามีตำหนิบ่หั้นนะ
โดย อ่าเอ้ามีแต่เฮาสิกลับปะได้บัดนี้เนาะ
โดย
เฮาก็อันเงินเฮาติดตัวมาก็ บ่หลายซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่า เอ้าฉันได้เฮาสิให้อันไว้ชื่อ นำไปซื้ออยู่ซื้อกินเนาะจักสิบห้าพันเด้อเด้อ
โดยโดย
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่ไหวเฮาก็ได้
เออเออ
โดยโดยเอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
โดย
เอาไปซื้ออ่า ติดโตเจ้าเนี่ยเนาะโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเฮาสิกลับป้าก่อนเด้อสบัดนี้เนาะ
โดยโดย
อ่าโดยโดยเอาอยู่ดีมีแฮงสู้ๆเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวมื้อหลังเฮาสิแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมายามเมืองใหม่
เจ้า
โดยโดย อืมพี่น้องเอ้ย
เมียคนในหมู่บ้านรู้จักกัน
เอาไปพี่น้องเอ้ย อ่าลงมาเฮือนซ่านเราเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
แต่ข้าพ่อแม่หลังนี้
วันนี้ก็ได้เดินทางมากับทางบอดี้พี่น้องก็
ให้มันพ่อแม่ไปให้ก็บ่ได้
หนักหน่วงอยู่พี่น้องเอ้ย
สินะ
ไป เถอะ
เสีย
ไป ก็ พิจารณาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยสำหรับลุงพงเพิ่นนี่ก็เนาะ
แล้วก็อยู่
อยู่ผู้เดียว
คือคือตายเป็น
ก็คือจังงึกๆงะๆอยู่แหละพี่น้องเอ้ยก็
เฮาเห็นนี่แหละ
อ่า ทุกข์ยากกันแหละพี่น้องบ่ว่าหลายเนาะก็ให้ภาพบรรยายเลยพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับวันนี้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนพ่อแม่พี่น้องไปพบไปพ้อกันในคลิปหน้าเนาะมื้อนี้สบายดี
ก็มีคนเจ้าก็เลย